สวัสดีจ้าพี่น้อง ฝนลินมาอีกแล้วเดี๋ยวตกเดี๋ยวหยุดลิน เดี๋ยวไปเบิ่งพ่อปอเฮ็ดหยังพูดพูดเอาเขียดเต้นใหญ่ๆๆ
มันสิเข้าบ่ฝนตก เขาหาแล้วแหละว่าค่ะ เขาฝนบ่ตกก็สิเข้ากูเลยว่าเอามันจะสิบรถบ่ได้บ่ว่าซั่นสิให้เขาปรับ กูแล้วเบิ่งแล้วว่าเบิ่งก่อนถ้าฝนบ่ตกนั่นแล้วว่า ถ้าบ่นั่นก็ ให้เพิ่นซาดินตัวนี้ลงยินบ่ จังบ่ได้ให้รถเขาดัน
ไปเต้นกับพี่โอ๊กไป
รถ รถเขาดันก็ห้าสิบบาท แล้วก็ให้เพิ่นเมียนหมู่นั่น พวกอัน ถังน้ำของน้ำแข็งเอาออกให้หมดแล้วก็กระเบื้องเอาเขาขึ้นไว้ทั้งเทิงให้หมดนั่นกระเบื้องโดมทุ่มไก่ลงไปไว้ใต้น้ำมูมันพุ่น ตอนแรกอันไปหาผู้ใดตอนแรกไปบ้านเขามายกกระท่อมนี่ออก เที่ยน้ำมูนั่นล่ะ
ก็ยกแต่ตอนแรกกับซุ่มห้ากับเอลินน่ะดิ
แล้วก็ เออนั่นล่ะแต่ว่าขับเพิ่นบ่มีแน่เฮ็ดให้เพิ่นเมียนน้ำมันนี่ออกแล้วก็ซาดิน ซาดินกองนี่ซาลงเลย ถ้าเฮาอันให้รถดันเฮาก็เสียอีกห้าสิบบาทเด้เพราะว่าเฮาจ้างเพิ่นแล้วก็ให้เพิ่นซาเลยมันบ่มีแนวเฮ็ดแล้วรอบบ่ายเพราะว่าเขายังเอารถดินเขามาเพราะเอามา มันค่าฝนตก
พ่อปอกำลังวัด วัดแล้วก็สิลงเหล็กไว้ มื้ออื่นก็สิได้เทปูน
มิชลินมุ่งมั่นคิดค้นนวัตกรรมเพื่อใช้บนท้องถนนด้วยการออกแบบยางที่ยืดอายุการใช้งานให้ยาวนานยิ่งขึ้น โดยไม่ต้องเปลี่ยนบ่อยจนเกินความจำเป็น มิชลิน Motion Forward
ฝนก็เดี๋ยวตกเดี๋ยวหยุด บางอย่างนี่หยุดไปแล้วย่าก็เลยบอกอันรถดินเพิ่นเอาดินมาเทให้ก่อนจักสิบโล พอได้ปรับตัวนี้เอ้ยยกไปไว้ใส่อะแม่ เอาไปไว้ใส่น่ะ
รถเอาไว้ทั้งที่ละ เอามาไว้กลางทั้งที่เลยเพราะว่ามันติดรถ
อันซุ้ม หน้าก็พ่อใหญ่เพิ่นจะเคลียร์ข้างหลัง
ลูกน้องเตะต่อเตะอันนี้เด้อ
เพราะว่ามันสิได้อัน
นี่ดินเนี่ยมันยังไปอยู่นี่ทุบซาดินแล้วล่ะก็ทุบเพิ่นมากันมาทุบ แล้วก็เก็บพวกกระบอกกระเบื้องอันน้ำกอกน้ำแข็งมุ่นออกไป มาเนี่ย
สิยกขึ้นรถว่ะ จ้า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  โอ้เบิ่งน้องเด้อระวังน้องจับกล้อง ไม่มาใส่ เตะฝนฝนฝน ไปเล่นข้างใน ไปดูพ่อทำอะไรไป
โอ้มือกลองคือเห่า <laughs> ไปลูกพี่ไป
ไปเต้นก่อนโอ้ยหน้าไหม
สาวเข้าโค้งนี่ก็สู้ดีเว้ย หนุ่มอุบลคนพิบูล อาเจ้าภาพเขาลูกครับสวัสดีครับ
เต้นให้ดูหน่อย เต้นให้ดูก่อนเต้นยังไงเต้นยังไงเต้นยังไง โอ๊คเต้นยังไงโอ๊ค โอ๊คเต้นยังไง ถามโอ๊คดิโอ๊คเต้นยังไง
จากคุณชมพูถิ่นกำเนิดบ้านพี่มูลมังสาหารอุบลราชธานี
เต้นยังไง
ลูกพ่อใหญ่ไหลแม่ใหญ่ชมพีอาชีพเคยมีทำไรทำนาอายุสิบแปดปีไปเรียนลำกลองซิ่งย้อนใจฮักจริงๆดนตรีเสียงกลองได้ไปเป็นศิษย์ของอาจารย์ใส่ทองผู้ให้ทำนองลำร้องใส่แคนมีแฟนคอยเชียร์มากหน้าหลายตา
เต้นยังไง เต้นเต้น
โอ้โอ้โอ้ โอ้ โอ้โอ้โอ้ โอ้ โอ้ มีแฟนคอยเชียร์มากหน้าหลายตาลำซิ่งพัฒนามันลำมวนพาโลคู่กับหมอลำสาวลำสาวคนโกออกคอนเสิร์ตโชว์ผลงานเพลงมากมายทำให้ได้ท็อปไลน์คงไม่มีวันนี้ต้องขอบคุณอีหลีครับ
เอาน้ำ
มันเป็นเหนียวเลย
ในห้างทวีชัยจ่าโทนคนโกผู้ที่เป็นสายใย
มันนั่นเนี่ยเอาน้ำมาใส่ เอามันแน่นๆเลย
ช่วยเชียร์ฝากให้คนหูจักบักสีจันในเมื่อความฝันนั้นเป็นความจริง
เต้นเต้นเต้น เต้นเต้นเต้น
โอ้โอ้ โอ้
เต้นยังไง
โอ้
เตะไหมอ่ะเตะไหม
โอ้
ทุบเลยพ่อใหญ่ขึ้นมาเพ่
โอ้ โอ้
เอางานเบ้าทุบ
ในเมื่อความฝันนั้นเป็นความจริงหนุ่มหมอลำกลอนสิ่งเด็กบ้านนอกของนาได้ออกทีวีคนหูจักหน้าตาชาตินี้ถือว่าเป็นบุญเฮาเนาะบ่ลืมพระคุณแฟนแฟนทุกท่านที่ติดตามผลงานซื้อแผ่นซีดีอีกทั้งแฟนคลับ
มาอยู่นี่ ทุบมันแน่นๆ ถ้ามันไม่ทุบ
มันจะโดนตา
ที่อยู่หน้าเวทีเจอกันทุกปีก็ยังเหมือนเดิมตั้งแต่วัน
ไม่ ไม่
แค่ผู้ตีนเฮาอันนี้ผู้ตีนนั่นประคมก็มีอยู่ว่าเอารถไปเอา
เริ่มจนถึงวันนี้ขอบคุณน้องพี่ที่สนับสนุนสิบนิ้วสีฉันขอกราบขอบพระคุณ
นั่นประคมน่ะ
ในอ้อมแข นแสนอบอุ่น ที่แฟนเป็นกำลัง
เอาไปดินเหนียวไหม
ใจ
มันบ่เป็นกับว่าจะมาเทน้ำใส่มันแหละ
เป็นลำเดินขอนแก่นมาในเปลี่ยนที่จังไรอาจารย์เป็นสามแฟนครับ ขอบคุณ
เต้นเต้นเต้น
ขอบคุณเจ้าภาพ เบอร์เก่าและเบอร์เดิมครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง หก หก หนึ่ง สี่ ห้า เก้า เย้ ชื่อใดวะเนาะชื่อใดวะเนาะ
เอาขึ้นไปยังไงนะ
ขอให้เกิดแต่สิ่งดีทุกวิวาให้ศรัทธาโชติช่วงและสดใส นึกอันใดขอให้ได้สมใจปอง อันเงินทองหามาอย่าได้ขาด ปราศจากสิ่งที่มีมลทิน มีทรัพย์สินสุขกายสบายใจ สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัย
ไปเต้นอยู่นู่นไป ไปเต้นอยู่นู่น
มารใดๆให้หนีพ้นด้วยผลทาน
ไปเต้นอยู่กับโอ๊กนู่น
ความเบิกบานอยู่ข้างในใสผุดผ่อง ให้สมพรดังใจว่าของข้าเธอ
เอาเสือกวะ เสือกยกคนละขางวะ
เสียงหวานเอิญเสียงหวานเอิญอันเชิญทุกฝ่ายให้คุณ
รถ มาเทดินพอดีพี่น้อง ปิดท้ายเลย ยายา มีตัง มีตังมานี่ สำหรับพี่น้องสคริปต์นี้แค่กะซีฝากไว้สักคลิปหน้าพอกับแม่จ้าค่ะเจ้าที่ เอียงแล้วหรือว่ามาเทรอบหน้าเดี๋ยวแค่จังอัดให้เบิ่งอีกทีนึงจ้ะ